สมบัติเลขยกกำลังในตอนที่ห้านะคะ สมบัติต่อไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ บอกไว้ว่า a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n สามารถกระจายเลขชี้กำลังไปได้เป็น a กำลัง n คูณอยู่กับ b กำลัง n ยกตัวอย่างเช่น x y อ่า x y มันคูณกันอยู่นะ ตัวแปรที่เขียนติดกันคือคูณกันอยู่นะคะ ในทางคณิตศาสตร์นะลูกนะ เออ อ่ะ x y ทั้งหมดยกกำลังสี่ สามารถกระจายเลขชี้กำลังไปทั้งตัวหน้าและก็ตัวหลังนะคะ ได้ x กำลังสี่คูณ y กำลังสี่ จบ โอ้ สั้นมาก ได้ใจความ <laughs> ข้อสอง อย่างรวดเร็ว กระจายเลขชี้กำลังไปตัวหน้าเป็นสามกำลังสองคูณอยู่กับ x กำลังสองได้ เก้า x กำลังสอง อันนี้ก็สั้นได้ใจความ เป็นไง จบ สองข้อนี้เข้าใจไหมจ๊ะ ใช้เป็นไหมจ๊ะ ใช้เป็นเนาะ โอเค ไป ยาวไป ยาวไป นะคะ อย่างรวดเร็ว อ่ะ ต่อมาข้อนี้ โอ้โห เศษส่วนอีกแล้ว เศษส่วน เราต้องดูด้านบนก่อนนะคะ แล้วก็ดูด้านล่าง แล้วก็ดูล่างบน ใช่ไหม แต่มาดูว่าเราจะต้องทำฐานเท่าไหร่กันบ้าง ข้อนี้นะ ตั้งใจดูนะนักเรียน ตั้งใจดูนะ เราต้องแยกตัวประกอบออกทั้งหมดเลย ลบ x นะ ครูจะทำเป็นฐาน x นะนักเรียน ลบ x ก็คือลบหนึ่งคูณอยู่กับ x ใช่ไหม คูณอยู่กับ x ถูกปะ ลบหนึ่งคูณอยู่กับ x ก็คือลบ x แล้วก็ค่อยทั้งหมดยกกำลังห้า แบบเนี้ยเราจะแยกลบออกจาก x ให้หมด ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งคูณอยู่กับอะไรคะ คูณอยู่กับอะไรคะ ลบหนึ่งคูณอยู่กับอะไรคะ สองค่ะ แล้วก็คูณอยู่กับอะไรคะ x กำลังสองค่ะ ทั้งหมดยกกำลังห้า เข้าใจไหม แบบนี้แยกแบบนี้เลยนะ เราจะได้ทำงานแค่ครั้งเดียว <laughs> เราจะได้แบบ เขาเรียกอะไร เร็วขึ้นนะคะ เร็วขึ้น ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเนาะ มันเป็นฐานลบหนึ่งอยู่แล้ว ยกกำลังสี่ อ่า ตัวถัดไปเลย ตัวถัดไป ตัวนี้นะคะ ค่อยๆดูนะ อันแรกคืออะไร แยกอะไรออกมา ลบหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปอะไร x ค่ะ ตัวต่อไปอะไร y กำลังสองค่ะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังอะไร กำลังห้าค่ะ แบบนี้ โอเคไหม อ่ะ ตัวสุดท้าย ให้ตอบในใจ สามสิบ วิ สิบวิ สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ มีอะไรบ้าง มีลบหนึ่งคูณสองคูณ x กำลังสองทั้งหมด ทั้งหมดกำลังสี่ เอาเลขเหล่านี้มาแทนที่ในโจทย์เลย อันแรกนะ อันแรกนะ ปั๊บ ขอเป็นสีเดียวกันได้ไหม <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนปากกาแล้วอ่ะ เออ อันแรกจะเป็นลบหนึ่งนะคะ อ๋อ ขอกระจายเลขชี้กำลังเลยได้ไหม นะนะนะ กระจายเลขชี้กำลังเลยนะ ครูจะได้ไม่ต้องเขียนหลายบรรทัด ตัวนี้ก็กระจายกำลังห้าไปหาลบหนึ่ง แล้วก็ x ก็จะเป็นลบหนึ่งกำลังห้าคูณอยู่กับ x กำลังห้านะคะ เข้าใจเปล่าอ่ะ ลบหนึ่งกำลังห้าคูณอยู่กับ x กำลังห้านะคะ คูณขอขอเขียนเป็นวงเล็บนะ จะได้ไม่สับสนกับ x ต่อไปสีฟ้าสีฟ้าก็จะเป็นอะไรคะ เอากระจายลบห้าเข้าไปสามอันนะคะ ก็จะเป็นลบหนึ่งกำลังห้า สองกำลังห้า แล้วก็ x กำลังสองทั้งหมดกำลังห้าใช่ไหม ตัวสุดท้ายกระจายไปหา x กำลังสองเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเลขชี้กำลังซ้อนทันที เออ อ่ะ บรรทัดต่อไป สีน้ำตาลไม่ต้องทำอะไรเนาะ ลบหนึ่งกำลังสี่ สีเขียว ก็จะเป็นอะไรคะ กระจายเลขกำลังห้าเข้าไปสามตัว ก็จะเป็นลบหนึ่งกำลังห้า x กำลังห้า แล้วก็ y กำลังสองทั้งหมดกำลังห้า สีชมพู อันสุดท้าย ก็จะเป็นลบหนึ่งกำลังสี่ สองกำลังสี่ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสี่ พอเข้าใจไหมต่อไปเศษส่วนจัดการด้านบน อันไหนรวมฐานได้รวมนะคะ อันไหนรวมกันได้บ้าง มีฐาน มีฐานลบหนึ่งใช่ไหม มีสองตัว ฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ บวกกัน เอาอะไรเลข เอาบวกกันคะ ห้าบวกห้าเป็นสิบค่ะ ต่อไป ฐานสองมีตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายก็เอามาเขียนไว้ค่ะ ใช่ไหม ต่อไป ฐาน x มีสองตัว อ๋อ สองตัว สองตัวที่ตัวหลังเป็นกำลังอะไรนะนักเรียน ตัวหลังเป็นกำลังอะไรคะ x กำลังอะไรคะ กำลังสิบใช่ไหม เลขชี้กำลังซ้อนต้องเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันใช่ไหม ดังนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังห้าบวกสิบเป็นสิบห้า งงไหม งงไหมคะ x กำลังห้าคูณอยู่กับ x กำลังสองทั้งหมดกำลังห้า ตัวหลังต้องเอาเลขชี้กำลังซ้อนกันมาคูณกันก่อนเป็น x กำลังสิบ แล้วฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันเป็นสิบห้าแบบนี้ โอเคไหม นะคะ อ่ะ ข้างบนเรียบร้อย ข้างล่างค่ะ ข้างล่างฐานลบหนึ่งมีอะไรบ้างนะ มีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว อ่ะ รวบเหลือฐานเดียวแล้วจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน มี สี่บวกห้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่ สิบสาม นะคะ ต่อไปฐานสอง ฐานสอง อ่ะ ฐานสองมีกี่ตัว ตัวเดียวเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น สองกำลังสี่ ต่อไปฐาน x มีหนึ่งตัว โอ้ มีฐาน y ด้วยนี่หว่า สองตัว แต่สองตัวนี้มันคือ สองคูณสี่คูณกันได้แปดนะคะ ดังนั้นฐาน x ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรบวกกันคะ เลขชี้กำลัง ห้าบวกแปด เป็น สิบสาม แล้วก็ y อันสุดท้าย สองกำ y กำลังสองทั้งหมดกำลังห้า ก็เป็น y กำลังสิบค่ะ อ่ะ จัดการบนจัดการล่างต่อไปล่างบน จับคู่ฐานค่ะ ฐานเดียวกันหารกันจับนำเลขชี้กำลังมาลบกัน อันแรกรวบเหลือฐานเดียวเอาอะไรลบอะไรคะ สิบลบสิบสาม อันที่สองรวบเหลือฐานเดียวเอาอะไรลบอะไรคะ ห้าลบสี่ อันที่สามรวบเหลือฐานเดียวเอาอะไรลบอะไรคะ สิบห้าลบสิบสาม แต่ปรากฏว่าตัวนี้ไม่ได้ลบกับเขาก็ยังอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ อยู่ด้านล่างเหมือนเดิม แบบนี้ โอเคไหม อ่า อ่ะ ก็จะได้ ขอเขียนเท่ากับตรงนี้นะ ลบหนึ่งกำลังลบสามคูณอยู่กับสองกำลังหนึ่งก็คือสองเนาะ แล้วก็ x กำลังสองนั่นเอง ส่วนด้วย y กำลังสิบ ตัวไหนเป็นเลขชี้กำลังติดลบก็เอาลงมาข้างล่าง เอาลงมาข้างล่างค่ะ ก็จะเป็น สอง x กำลังสอง ส่วนด้วย y กำลังสิบ เอาลงมาข้างล่างจะเป็นลบหนึ่งกำลังสาม ถูกป่ะ ซึ่งลบหนึ่งกำลังสามก็ยังติดลบ ดังนั้นเขียนแค่นี้ก็ได้นะคะ ลบตรงนี้จะอยู่ด้านล่างด้านบนด้านซ้ายด้าน ไม่ใช่ อยู่ด้านล่างด้านบนหรือตรงกลางได้หมดนะคะ แล้วแต่ จบแล้ว ข้อนี้ โอ้โห ยาวมาก ยาวมากเลย คำตอบนะคะ โอเค ขออนุญาตลบ นักเรียนหลับตา หลับตา หลับตา โอเค อ่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ เราก็จะมีงานนะ ข้อหนึ่ง ข้อนี้ ขอสีน้ำเงินดีกว่า สีสวยสดใส เนี่ย เลือกสีด้วย เสียเวลามากค่ะครู เลือกสีเนี่ย อ่ะ วิธีทำ ล็อกโจทย์มาก่อน copy วาง ปึ๊บ c ลบหนึ่ง a สาม b กำลังสอง ส่วนยกทั้งหมดยกกำลังสาม มีสองวิธีนะ กระจายเลขชี้กำลังไปแต่ละตัวเลยก็ได้ แต่ต้องให้ครบนะล่างบน หรือจัดการตัวนี้ก่อน อันไหนฐานเดียวกันก็ยุบซะ ถูกป่ะ ตัวนี้มันเป็นอะไร เศษส่วน เศษส่วนดูด้านบน ด้านบนนะ A B C ฐานไม่ซ้ำกันสักอัน ไม่ ไม่ต้องทำอะไร ข้างล่างก็ไม่ซ้ำกันสักอัน แต่บนล่างซ้ำกัน ซ้ำกันยังไงนะ ฐานเท่ากันหารกัน จับเลขชี้กำลังมาลบกัน จับเลขชี้กำลังมาลบกัน ตัวแรกเอาอะไรลบอะไรคะ เอาอันบนลบด้วยอันล่าง ลบสองก็กลายเป็นลบสองลบสามนะคะ B ล่ะ สี่ลบสอง C ล่ะ ยังอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดยกกำลังลบสาม อ่า C มันไม่มีจับคู่กับเขาใช่ไหมล่ะ มันก็เลยยังอยู่เหมือนเดิม อ่ะ คิดเลขก่อน ลบสองลบสามเป็นลบห้า สี่ลบสองเป็นสอง C กำลังลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังลบสาม กระจายเลขชี้กำลังไปให้ครบสามตัวเลยจ้า กระจายเข้าไปคือการคูณใช่ไหม เอาเขียนก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะได้ไม่งงเนาะ ลบห้าคูณลบสาม B ล่ะ สองคูณลบสาม C ล่ะ ลบหนึ่งคูณลบสาม อ้าว ขยับไม่ได้ด้วยนักเรียน <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ ก็จะได้อะไรคะ A กำลังลบแปด B กำลังลบหนึ่ง C กำลังลบสี่ ครูไม่น่าเขียนตัวใหญ่เลยอะ แล้วครูจะไปเอาไว้ตรงไหนวะเนี่ย เปลี่ยนขนาดก็ไม่ได้อ่ะ อืม ขอเขียนตรงนี้นะต่อ เท่ากับเลขชี้กำลังเป็นไง ติดลบหมดเลย เอาไว้ข้างล่างให้หมดค่ะ ข้างบนเหลืออะไรคะ หนึ่งสิคะ ข้างล่างจากลบแปดก็เป็นแปด b ลบหนึ่งก็เป็น b กำลังหนึ่ง c กำลังลบสี่ก็เป็น c กำลังสี่ค่ะ จบ จบแล้ว คำตอบอยู่ตรงนี้นะ โอเคไหมนะคะ ง่ายๆเลย อ่ะ งานที่สามนะคะ งานที่สาม จะอยู่หน้าหกในหนังสือนะลูกนะ ทำมาสามข้อนะคะ จบแล้วคลิปนี้